ถามว่ากลุ่มค้าปลีกจะเสียเสน่ห์ไปไหมต้องบอกไม่เสียหรอกนะครับคือหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่า
อืม อืม ครับ
วิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ๆทุกครั้งที่เกิดขึ้นเองนะครับมันมีอุตสาหกรรมหนึ่งพอตลาดมันเจอจุดต่ำสุดเนี่ย
อา ครับ
เขาจะ outperform ตลาดทุกรอบนะครับก็คือกลุ่มค้าปลีกนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มค้าปลีกเนี่ยผมคิดว่าเป็น
อา ครับ อืม
opportunity หรือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะซื้อลงทุน
อืม
การปิดห้างสินค้านะครับ
อืม
ก็จะส่งผลเสียหายต่อผลประกอบการโดยรวมนะครับของตัวหุ้นกลุ่มค้าปลีกหลายตัวเลยนะครับงั้นโดยรวมเองเนี่ยนะครับภาพของตัวหุ้นค้าปลีกเอง
ครับ อืม
ที่รับผลกระทบตรงๆตรงนี้นะครับก็คงเป็นลักษณะการปรับฐานลงมานะครับของการที่ย่อลงนะครับแต่อาจจะมีบางตัวซึ่งอาจจะได้ผลกระทบน้อยนะครับก็คือตัว
ครับ
CPO
อืม
นะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับการค้าการขายพวกสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับยังสามารถทำได้แล้วก็โดยส่วนใหญ่แล้ว
ครับ อืม
CPO เนี่ยตั้ง stand alone นะครับไม่ได้อยู่ในตัวโซนห้างนะครับในโดยรวมก็จะได้ผลกระทบน้อยกว่าครับผมว่าปิดไป20 วันนะครับผลประกอบการจะหายไปประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าขยายขอบเขตไปทั่วประเทศนะครับคือถ้ามีภาพนี้เกิดขึ้นเองเนี่ยเราคงต้องมาประเมิน downside ใหม่นะครับว่าตัวห้างทั้งหมดเนี่ยนะครับจะได้ผลกระทบมากน้อยแค่ไหนครับ
อืมครับ
ในโดยรวมจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ
อืม
ระยะกลางระยะยาวนะครับหุ้นค้าปลีกซึ่งหลายตัวเป็น sustainable business นะครับสามารถเติบโตระยะกลางระยะยาวได้แล้วก็ความเสี่ยงในการ
ครับ อืม
disrupt ต่ำเนี่ย
อืม
มันพร้อมจะกลับมาแหละนะครับเพียงแต่ว่าจุดที่เราจะซื้อเพื่อการลงทุนยาวๆซึ่งมันมี margin ที่เยอะเนี่ยนะครับ
อืม
อาจจะต้องวาง discount ในตัว valuation PE ลงมานิดหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ย PE ของกลุ่มก็ลงมาแถว
อืม
24-25 เท่าซึ่งเป็นระดับที่เราไม่ได้เห็นมานานแล้ว
อืม
แต่มันก็คือเป็นจุดที่บอกว่าผลประกอบการโดยรวมเนี่ยปีนี้แย่กว่าปกติแน่นอนนะครับเพราะได้รับผลกระทบในเรื่องตัวโควิด -19 แล้วก็
อืม
การปิดนะครับบางพื้นที่บางโซนครับผมเราก็ทยอยนะครับปรับ
อืมอืม
ลงมาเรื่อยๆนะครับตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม อืมครับ
ในส่วนตัวกลุ่มค้าปลีกนะครับณจุดปัจจุบันเองเนี่ย เรามีการหั่นประมาณการลงมาแล้วนะครับ
อืม
20-30% นะครับ
อืมครับ
ก็ต้องบอกว่า
อืม
ลดแทบทุกตัวนะครับอันนี้ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราคงต้องรอจังหวะในการเข้าซื้อจริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็น
อาอาๆ
valuation ที่ต่ำกว่า ระดับปกตินะครับพอสมควรนะครับคือตามปกติเนี่ยที่กลุ่มค้าปลีกก็จะเทรดกันนะครับสูงกว่า30
อืม
เท่านะครับแต่ตอนนี้เนี่ย PE มันลงมา เยอะนะครับ
อืม
ก็เป็นจุดที่ผมคิดว่าเราอาจจะต้องรอจังหวะในการเข้าซื้อนะครับ
อืม
ในแง่เบื้องต้นเองนะครับตัว CPO เนี่ย
อืม
target price ใหม่ของเราจะลงมาที่73 บาทจาก
อา
78 นะครับ
ครับ
BJC ก็อาจจะลงมาเหลือ 44 นะครับ
อืม ครับ
Global ลงมาเหลือ 14 บาทนะครับแล้วก็ Home Pro 3.6 แล้วก็แมคโครที่ 35 บาทนะครับ
อืมครับ
อันนี้ก็เป็นจุดที่เราทยอยหันประมาณการลงมาต่อเนื่องครับ คือเราต้องดู fair value นะครับเทียบกับระดับที่เราจะซื้อว่าเอ๊ะตรงนี้มี margin of safety พอหรือยังบางคนจะยินยอมซื้อที่ discount 20% บางคนจะมองที่ 30 นะครับหรือ 35 นี่ก็แล้วแต่เราครับผม